ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมใหม่มาให้เพื่อนๆช่วยกันโหวตนะครับนั่นคือกิจกรรมโหวตสกินที่ชอบนะครับณตอนนี้กิจกรรมก็ได้อัปเดตเข้าเกม ROV แล้วนะครับกิจกรรมนี้นะครับถ้าสกินไหนที่ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดจะเป็นสกินใหม่ในเกม ROV ในปี 2568 แล้วก็ส่วนมากสกินที่ได้รับการโหวตแบบนี้ส่วนมากจะแจกฟรีเลยอย่าลืมมาช่วยกันโหวตนะครับวิธีโหวตก็ให้เรากดคำว่าเริ่มโหวตครับฮีโร่นะครับที่ได้รับเป็นโมเดลในการออกแบบสกินนะครับก็จะมีวิป UA แล้วก็โอเมก้านะครับวิธีโหวตก็มันจะมีตัวเลข 1-5 ให้นะครับ1แปลว่าไม่สวยเลย2แปลว่าไม่ค่อยสวย3แปลว่าพอได้4แปลว่าค่อนข้างสวย5แหละครับแปลว่าสวยมากอยากได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าทำไมเราถึงอยากได้สกินนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าโหวตเสร็จก็กดคำว่าต่อไปครับธีมต่อมานะครับก็จะเป็นธีมปีศาจจอมเจ้าเล่ห์นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับถ้าโหวตเสร็จ ธีมต่อมานะครับก็จะเป็นธีมแม่มดน้อยฟักทองนะครับธีมนี้น่าจะเป็นธีมเซตฮาโลวีนนะครับดูจากรูปแบบโมเดลต่างๆนะฮะ แล้วก็กดต่อไปเลยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นธีมเจ้าหญิงมังกรนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นมังกรติดข้างเอวแล้วก็ปล่อยเอฟเฟกต์ออกมานะฮะ ต่อไปเลยครับก็จะเป็นธีม สาวช่างกลหมวกแดงนะครับนี่ธีมสาวช่างกลนะฮะ เด็กช่าง ต่อไปครับก็จะเป็นธีม ฮีโร่อาร์เคดนะฮะ แล้วก็กดต่อไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นธีมสาวน้อยจอมซิ่งนะฮะ แล้วก็โหวตแล้วก็กดต่อไป ต่อมาก็จะเป็นธีมเอลน้อยแห่งพงไพรนะครับเหมือนอิฟเน็ตเลยนะ กดต่อไปแล้วฮะโอ้ยต่อมาสวยนะครับอันนี้เป็น โมเดลต้นแบบก็จะเป็นฮีโร่ยูเอะนะครับเป็นธีมนักบุญปีศาจเท่เลยนะครับเอฟเฟกต์อะ เอฟเฟกต์โทนสีเขียวนะครับ ผมชอบมากสกินแบบนี้ สวยมากอยากได้ ต่อมาก็เป็นธีม วันแห่งความรักนะครับแม่มดแห่งรัก ต่อไปอันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะฮะ ชมพูไปนะครับต่อมาก็เป็นธีมราชินีมีดโลหิต อันนี้ dark มากเลยเท่ครับสกินนี้ ต่อไปก็เป็นธีมแวมไพร์รัตติกาลอันนี้ก็เท่อยู่นะ เท่อยู่ ต่อมาก็เป็นโอเมก้านะครับ ได้รับเป็นโมเดล อันนี้เป็นธีมปีศาจอัคคีนี่ครับธีมไฟ ต่อมาก็เป็นธีมซามูไรจักรกลนะครับ ปึ๊บ ต่อมาก็เป็นธีมปีศาจโจรสลัด ต่อไปล่ะเป็นธีมเชฟซูชินะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ นี่โอ้โหเยอะมากเลยเพื่อนๆดูดิ สวยนะครับ ใครเป็น main ตัวไหนก็มาโหวตได้นะฮะเพราะว่ามันสามารถเลือกฮีโร่ที่จะเป็น skin ได้อันนี้เป็นแค่โมเดลนะครับฮีโร่ที่ได้รับเป็นโมเดลในการออกแบบ เราสามารถเลือก ฮีโร่มาเป็น skin ได้อีกทีนึงแล้วก็ผมนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับเลือกฮีโร่ตัวหนึ่งที่อยากให้มี skin มากที่สุดในเกม ROV นะครับนั่นคือ Wiro นะครับคือแบบอยากให้มี skin จริงนะไอตัวเนี้ยนี่ครับ อยากให้ทุกคนนะครับแชร์คลิปนี้หรือบอกเพื่อนๆต่อไปนะครับว่าอยากให้เลือกเป็น Wiro นี่ครับ Wiro ทุกตัวเลยสายแท้ง จะได้มี skin สักที คือแบบเป็นตัวที่แบบไม่มี skin เลยนะ ตั้งแต่เข้าเกม ROV มานะครับ ป่ะจัดไป Wiro ทุกตำแหน่งคือ Wiro <laughs> คือแบบไม่มีจริงอะ Wiro อะ แป๊บนึงเดี๋ยวลืมครับ สายแท้งแล้ว Wiro สงสารมากเลยฮะ เป็นตัวเดียวที่ไม่มี skin แล้วก็ตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์อยากให้เพื่อนๆเลือกนะครับ คือแบบมันน้อยมากนะครับ กว่าตัวพวกนี้จะมีเอฟเฟกต์เพราะว่าส่วนมากในเกม ROV นะครับฮีโร่ที่ได้รับ การเล่นมากที่สุดอ่ะจะมี skin บ่อยมาก ตัวที่ถูกหยิบจับมากที่สุดในเกม ROV ส่วนมาก skin ก็จะเข้ามารัวๆเลยครับ ไปสายแท้ง Wiro Wiro ก็พอ หรือใครจะโหวตมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะโหวตแค่ Wiro Wiro นี่ฮะ มันเลือกได้ว่าตัว1ตัว2ตัว3อยากเป็นตัวไหน มันสามารถเลือกได้ต่อนะครับแบบนี้แต่ว่าผมจะเลือกแค่ Wiro ไง ให้ GM รู้ว่าเฮ้ย Wiro ก็อยากมี skin เหมือนกัน นี่ครับจัดไป Wiro ทุกตัวโอเมก้าก็ดีนะครับโอเมก้าก็ไม่มี skin นะครับโอเมก้าสงสารเหมือนกันนะ โอเมก้า วีโร่วีโร่ วีโร่เก็บครบละ อย่าลืมนะครับมาช่วยกัน อีกตัวก็โอเมก้าแล้วกันโอเมก้า โอเมก้าจัดไปเมื่อกี้ก็ลืมใส่นะครับ ใส่แค่2ตัวพอมันใส่ได้3ตัวเลยนะ แต่ว่าผมจะใส่แค่2นะฮะ เพราะว่า2ตัวนี้น่าสงสารสุดละไม่มีเอฟเฟกต์ โอเมก้าโอเมก้า โอเมก้า โอเควีโร่โอเมก้าวีโร่โอเมก้าแบบเนี้ย จัดไปครับอย่าให้เสีย โอเคโหวตไปครับโหวตไปเลื่อนไปครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแค่2ตัวก็พอ ยืนยันครับ แล้วก็เราจะได้รับลูกแก้วฟ้า1ลูกนะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ณตอนนี้มันมีกิจกรรมแจกฮีโร่เข้าฟรีเข้ามาไงแล้วก็มีการแจกบัตรป้องกันดาวฮีโร่ผมมีครบแล้วอ่ะคืออยากได้แค่บัตรป้องกันดาวนะครับวันที่5ถ้าเรา login เราจะได้รับบัตรป้องกันดาว1ใบนะสำคัญนะครับแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ และถ้าเรา login ครบ10วันนะครับจะได้รับในส่วนของตราเชิญฮีโร่ถาวร1ตัวก็จะมีทีริทอนนะครับนาคอสเอเซนกาคิกซิกนะครับประมาณนี้เลยของสำคัญก็จะมีแค่ลูกแก้วนะครับ บัตรแล้วก็ ไอเทมเปลี่ยนชื่อแล้วก็ฮีโร่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ อย่าลืมเข้ามาช่วยกันโหวตนะครับ skin ในปีหน้านะแล้วก็ตอนนี้นะครับทาง Garena ROV นะครับได้มีการ spoil โพสต์รูปนะครับเป็นการ spoil ว่าฮีโร่ใหม่ตัวนี้ใกล้จะมาเซิร์ฟไทยแล้วนะครับนี่นะครับเป็นฮีโร่สาย fighter แล้วก็ mage นะครับตัวนี้ นี่นะครับใครรอก็เตรียมตัวไว้นะครับน่าจะแจกฟรีนะครับส่วนมากอะ ฮีโร่ใหม่ทุกตัวนะครับตอนนี้แจกฟรีเลยนะ แล้วก็ความสามารถนะครับเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าความสามารถตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับเพราะบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยก็จะรีวิวอีกทีนะครับว่ามี damage เท่าไหร่ทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็นตัวใหม่ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยตัวต่อไปนะครับ Garena spoil ละ ส่วนมากก็ฟรีนะฮะหลายตัวตอนนี้เป็นฮีโร่จากเกม Hok นะครับหรือ Honof of King นะฮะ ชึบ สามารถโจมตีได้ทั้งระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ แป๊บหนึ่งรอ train มาแป๊บหนึ่งฮะ ชึบโอเคเอาของให้ train นะครับ จะได้ตายยากๆมา ในส่วนของการโจมตีนะครับสามารถโจมตีได้ทั้งระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้นะครับดูครับ การโจมตีจะเป็นความเสียหายเวทนะฮะ นี่ครับ ปึ๊บ โจมตีใกล้จะไวกว่านะ ประมาณนี้แล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับการโจมตีครั้งต่อไปจะสร้างสายฟ้าหนึ่งเส้นเข้าไปโจมตีเป้าหมายนะครับเป็นเส้นตรง นี่ครับ เป็นความเสียหายเวทนะฮะ นี่เลยครับ แล้วก็ skill passive อีกหนึ่งแบบนะครับ เมื่อเราเก็บ stack ครบอะ skill 1กับ2จะถูก reset cooldown นะครับดูฮะ ครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวที่ combo รัวมากบอกเลยตัวนี้ นี่ครับประมาณนี้ ส่วน skill 1นะครับ skill นี้นะครับเป็น skill ที่พุ่งนะครับ ไปอย่างทิศทางที่เลือกแล้วก็เราจะได้รับเกราะสามารถพุ่งผ่านกำแพงได้ นี่ครับ ประมาณนี้แล้วก็ skill 2นะครับเป็น skill ที่สามารถ stun แล้วก็ผลักเป้าหมายได้ครับ แล้วก็ทำ damage เวท ดูนะฮะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของสกิล Ultimate นะครับสกิลนี้นะครับเมื่อกดใช้ก็จะแปลงร่างเป็นเทพสายฟ้านะครับแบบนี้เลย แล้วก็ทำให้การโจมตีนะครับสร้างสายฟ้าออกมา3เส้นโจมตีเป้าหมายได้ครับ นี่ครับทีละ3เส้น ในร่างนี้เราจะอึดขึ้นนะครับ แล้วก็วิ่งไวขึ้น โจมตีแรงขึ้นครับ นี่เลยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของตัวใหม่ ยังไงก็รอกันได้ที่เซิร์ฟไทยนะครับสวัสดีครับ